บ้านน้องสาว
โอ้ยก็มานั่งเสากระดอกกระเดี่ยแท้
มายืดอยู่บ้านเขา
ก็มานั่งอยู่นี่แล้ว
นึกว่าบ้านคิงบ่ใจนี่
บ่แม่น
อู้ย
เจ้าของอยู่หุ่นมานั่งอย่างบ้าน
เออ
กะมันง่อมแหม
ง่อมก็ง่อมบ้านตัวเองกะง่อมก็ง่อมบ้านตัวเองกะบ่ง่อมมาเขาให้หยัง
ก็เฮ็ดงานเฮ็ดการของเขาแล้วเนาะ
จอดเข้าไปทางใดแม่แก้ว มานี่
เออนั่งเป็นหมู่อะไรตัว
มานั่งนี่
เออเป็นหมู่นะแก้เหงา
มึงหักไอ้บ่
เอ้าบ่ฮักจะให้กอดคออยู่นี่บ่ว่า
อ่ะ
ว่าจังไดเนี่ยไอ้หักมึงขนาดเด้
ฮักขนาด
ใช้ชีวิตมาด้วยกันขนาดใดมึงเข้าใจบ่เนี่ย
อ้าว
เข้าใจ
ตั้งจะแลหรือว่าหยังบ่อยู่เนี่ย
บ่ได้สั่งลาหยัง
จุ
ฮะ
ถามเออ
คือเก่าเด้
เดี๋ยวมื้อมีอยู่
มีหยัง
ถ้าว่างๆนะ
ไปหยัง
เดี๋ยวงานเบื่อไปยัง
บ่รู้นะบ่หันน่ะ
ไปสไปนี่เลย
โอ้มันเป็นแต่บุกบันดีแท้
ก็ไม่ได้จะเซินขึ้นบ้านวะน้องอย่างนั้นน่ะ
ก็ยังว่า
ได้กุญแจบ้าน
ยุคเขาเอาไปแล้วพุ่น
เอาแล้วมานั่งอยู่หน้าบ้านเขาอย่างแล้ว
เออ
เขาพูดเนี่ยซึ่งคือบ้านมันตัว
บ้านเจ้าของเขาบ่ไปนั่งแล้วส้นผมมานั่งอย่างนี้
ก็อยากมานั่งบ้านน้องเป็นยังไง
มีอย่างก็มาสู้มาเรื่องมาขู่เสียกันเถอะ
แท้แล้วนั่นแหละ
ขอข้าวขอแกงขอแหวนทอง
ว่าสิมีบ่ล่ะบาดที่นี่
มีอย่างมีอะไรไว้ให้หมด
มันพวกน่ะอยู่บ้านข่อยมีอยู่แล้ว
ข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงไม้น้องข้าขอ้ช้างขอแม่ไม้น้องพี่
โอ ย มาขวาเล่มนี่มันก็บ่มีแล้ว
มีอย่างอะไรหมด
มันบ่มีแล้วโอ้
มีอย่างอะไรหมด
มือสั่นได้บ่มันมีอย่างเงี้ยเอาโทรศัพท์มาขาดแตกเนี่ย
โทรศัพท์แห้งมาเอาที่ว่ามันยี่ห้อ iPhone iPad ไอ
มันบ่มี
ผมมีอยู่
นี่แหละเอาไปเช็คเอาไปดังไฟหุงข้าว
แจ็ค
อยู่ข้างหลัง
ไปดังไฟหุงข้าวไป
ข้าวขอแกง
เออเอาไปดังไฟหุงข้าว
มันมีอย่างฮื้อนี้
ไม่แค่นั้นแหละ
บ้าโอ้ย
เจ้าจะขวางไม่มียังสิกินอยู่เนี่ย
มาขอข้าวขอแข่งทั้งทีโอ้ยอดอยากกับบ้านคือเก่าไอ้นี้บ่อยกาเจ้าของบ้านคือมา
ก็ยังว่า
แรงน้ำใจแท้
โอ้ย
มีอย่างบ่มีอย่างสักอย่างเลยนี้
เบิดบ่มี
นี่เดียว
โอ้ยน้อง
เอาไปด้วยเนี่ยเออ
ไปแล้วเฮีย
เจ้าก็ได้
มานั่งบ้านเขายังมาปอโอ้โห
ม่วนม่วนม่วน
มีอย่างจะฮื้อพังเนี่ยมีอย่างจะฮื้อพังบ่มีนี่
พระบุญก็ไปใส่รถแล้ว
ของผมของฝากบ่มีบ่อันที่ว่าไอ้ห่มอาหารที่ว่ามันรับประทานที่อร่อยอร่อยจะได้ไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนไปไหน
เอาไปแกงว่านั่น
อะหยัง
จะให้ไปแกง
บ่เอาบ่เอาละบ่เอาละบ่เอาละตามมาขอ
กระทะไฟฟ้าก็มีอยู่หันอยู่อะ
บ่เอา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 จะเอาบะเต็ดฝากไปต้มมินี่บ่กิน